เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ใสปิ๊งเลยนะครับนี่นะครับว้าวนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับsomtawin Style by อาร์ทนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับไปขัดไฟตารถด้วยกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับไปดูด้วยกันนะครับว่าผมมีของใช้ภายในบ้านอะไรนะครับที่ใช้ขัดไฟตารถในวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็มี FC บางท่านนะครับผมที่ถามมาว่านะครับขัดไฟตารถทั้งสองข้างให้ดูหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาขัดไฟตารถให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขัดแล้วมันใสเงาวิบวับจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ
Okay.
ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมนะครับมาดูคราบสีเหลืองที่ติดตามไฟตารถของเรานะครับ น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาลองใช้ของใช้ภายในบ้านของเรานะครับเอามาขัดดูนะครับว่ามันจะหายจริงหรือเปล่านะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับของใช้ภายในบ้านของเรานะครับก็จะเป็น
Okay.
ยาสีฟันนะครับ15 บาทนะครับผมแล้วก็ แปรงสีฟันนะครับแปรงสีฟันที่เราใช้แล้วนะครับหาแปรงที่เป็นขนนุ่มๆนะครับอย่าใช้แปรงแข็งจนเกินไปนะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเราก็จะบีบยาสีฟันนะครับ เขามี FC ถามมาว่านะครับผมให้ขัดไฟตารถทั้งสองข้างให้ดูหน่อยนะครับนี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะบีบยาสีฟันลงไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้แปรงใส่น้ำนะครับ แปรงใส่น้ำนะครับ ถูเลยนะครับนี่นะครับ เราก็ทำการขัดนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับถามว่าขัดกี่นาทีนะครับ เราก็ขัดจนกว่าไฟตารถของเราจะขาวนะครับ ประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะครับก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไปทั่วเลยนะครับ เราก็ทำการขัดไปเรื่อยๆนะครับ
นี่นะครับว้าวนะครับ มันก็ใสขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ ผมสังเกตได้เลยนะครับ
เราก็ขัดไปให้รอบเลยนะครับทีนี้นะครับโอเคครับก็ขัดประมาณสัก10นาทีนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการล้างออกนะครับหลังจากที่เราดูแล้วว่ากระจกของเราสวยใสแล้วนะครับเราก็จะทำการล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับ นี่นะครับ ว้าวเป็นไงบ้างครับนี่นะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับหลังจากที่เป็นคราบเหลืองๆเดี๋ยวเราไปขัดอีกข้างหนึ่งนะครับว่ามันจะสวยใสปิ๊งเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้เราก็จะบีบน้ำยาลงไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณเนาะนะครับ ที่เหลือเราก็เอาไปแปรงฟันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแปรงนี้ไม่ต้องเอาไปแปรงฟันนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองขัดฝั่งนี้ดูด้วยกันนะครับว่าคราบสีเหลืองนี่นะครับคราบสีเหลืองเนาะนะครับเพื่อนอาจจะมองเห็นไหมครับผมคราบสีเหลืองนะครับ เราไปดูด้วยกันนะครับว่าคราบสีเหลืองเหล่านี้จะหายไปจริงหรือเปล่านะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวลองขัดด้วยกันเลยนะครับ เราก็เอาน้ำใส่นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ขัดสะดวกสะดวกนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเราลดต้นทุนหรือว่าลดสตังค์ในกระเป๋าของเราได้เยอะเลยนะครับ ไฟสีเหลืองของเราก็จะกลับมาสวยขาวปิ๊งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าสีเหลืองเรานี้มันจะออกจริงหรือเปล่านะครับ อีกทางหนึ่งเนาะนะครับ ขัดสักประมาณสัก10 นาทีนะครับเราก็จะทำการล้างออกนะครับนี่นะครับ ว้าวใสปิ๊งเลยนะครับนี่นะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็รู้สึกว่าจะ ใสขึ้นนะครับนี่นะครับ ใสมากเลยนะครับฝั่งนี้ อันนี้ใสมากเลยนะครับนี่นะครับไฟตารถของเรานะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จากนั้นเราก็ทำการล้างออกนะครับ หลังจากเราใช้ยาสีฟันขัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ชแลกใสนะครับผมฉีดนะครับเผื่อว่าความใส และก็ความขาวใสปิ้งแบบนี้นะครับก็จะได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็ขาวใสปิ้งเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ไฟตารถของเราก็กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับผม ยาสีฟันขัดไฟตารถของเรานะครับ สวยใสปิ้งเลยนะครับนี่นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับถามว่าอยู่ได้นานไหมนะครับผมก็อยู่ได้นานนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีนะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับถ้ายังไงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมแวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ